ธรรมคดีชุดหลวงตาของแพรเยื่อไม้ เรื่องจำเลย แมวมาหาหมามาสู่ โบราณยังถือว่าเป็นนิมิตอันดี แต่นี่เป็นคนทั้งคน แม้จะมีค่าเพียงดุจดังว่าเสลดน้ำลาย ก็ยังสูงกว่าแมวกว่าหมาเป็นไหนไหน ความวุ่นวายในใจของหลวงตา มันอาจจะเกิดจากรู้มากเกินไปก็ได้ ก็เพราะรู้มากนี่แหละมักจะยึดถือมาก อย่างนี้กระมังหนอ นักปราชญ์ฝรั่งเขาจึงว่า การอ่านการรู้ทุกอย่างทำให้คนเป็นคน แต่หากว่าเชื่อทุกอย่างก็จะทำให้คนนั้นแหละเป็นบ้า หลวงตาก็จะรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ในพรหมวิหารธรรม ท่านว่าต้องให้มีอุเบกขาด้วย แต่หลวงตาก็ไม่มีอุเบกขาในพรหมวิหารธรรม เพราะแกยังไม่บรรลุธรรมซึ่งพรหมวิหารนั้น นี่แหละ เพราะแกไม่ได้วางใจให้เป็นอุเบกขา มันก็เกิดเรื่องเข้าจนได้ หากจะพูดว่าธุระไม่ใช่ ก็มีเหตุผลให้พูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ไม่มีใครๆจะมาตำหนิติเตียนได้ แต่คำว่าใครๆนั้น ก็ยังมีการรวมหลวงตาอยู่ในนั้นด้วย แกจึงเป็นจำเลยแบบดิ้นไม่หลุด เรื่องมันมีเนื่องมาว่า อันว่าวันหนึ่งในตอนบ่ายแห่งฤดูร้อน ลมมันพัดมาแรงเหลือเกิน หอบเอาเศษกระดาษเศษผง และใบไม้แห้งหวนเข้ามาโปรยไว้บนบริเวณกุฏิของหลวงตาเกลื่อนไปหมด ได้มีเด็กคนหนึ่ง เป็นเด็กน้อย มาพร้อมกับสายลมร้อนนั่นเหมือนกัน มานั่งแปะลงที่หน้ากุฏิหลวงตา ซึ่งหลวงตากำลังทำธุระ ถูเช็ด ทำความสะอาดพระพุทธรูป เพื่อต้อนรับในวันสงกรานต์ กลางเดือนเมษาที่หน้าระเบียงกุฏินั่น พอเห็นเด็กหนุ่มน้อยมานั่งตรงคำหน้า หลวงตาแกก็ละสายตาจากพระพุทธรูปเงยหน้าขึ้น มองลอดแว่นออกไปพร้อมกับส่งเสียงถามว่า อ้าว นั่นมาจากไหนล่ะเจ้าหนูเอ้ย ผมมาจากพญาไทครับ มีเรื่องอะไรหรือจึงมานี่ เปล่าครับไม่มีอะไรหรอก ผมมาอยู่ด้วยสักคนนะครับ หืม มาอยู่ด้วยสักคน หลวงตาแกอุทานแบบงงๆเด็กคนนี้รูปร่างก็อ้วนล่ำดีเนื้อตัวนั้นถ้าดูตามลักษณะก็ไม่ผุไม่ซีดผอมอะไรนัก แต่ก็มอมแมม สีผิวก็ดูไม่ออกไม่ชัดว่าจะขาวหรือจะดำดี นุ่งกางเกงบลูยีนขาสั้นเข็มขัดหนังเส้นหนาเตอะแบบบรรดาหนังคาวบอยก็ไม่ปาน เสื้อแขนสั้น สีละลายมองแล้วก็ชวนเวียนหัวชอบกล ท่าทางประกอบกับการพูดช่างแคล่วคล่องสมกับคนบางกอก แล้วก็ดูดูก็ออกจะหลุกหลิกสักหน่อย ใบหน้ากลมผมเกรียนยิ้มแป้นขณะพูดเสมอ ดูทำท่าทางสนิทสนม แต่ไม่ถึงกับทำท่าตีเสมอหรอก ถ้อยคำพูดจาก็ฉะฉานชัดเจน อยู่ในตัว ยั่วให้เกิดความสนใจแก่ผู้สนทนาอยู่มากเหมือนกัน หลวงตาท่านจึงละ จากกิจธุระ ที่ขัดองค์พระอยู่ หันมาสนใจธุระประสงค์ของแขกตัวน้อยๆที่ลมร้อนอุตส่าห์ปราณีหอบมาแมะอยู่ตรงหน้ากุฏิ หลวงตาได้ซักถามซักถามไปหลายคำตอนหนึ่งว่า ผมไม่มีแม่หรอก พ่อผมก็ถูกรถชนตายครับ เจ้าหนุ่มน้อยหันมายิ้มยังกระสนุกเสียเต็มดาในคำบอกเล่า เอ๊ะคนอะไรเอ้ยเกิดมาไม่มีแม่เออ คนเราเกิดมาต้องมีแม่สิ เห็นแต่ลูกแมวลูกหมาไหมล่ะมันยังมีแมวนี่มันยังมีแม่นี่ว่าเออพูดแปลกนั่นหลวงตาพลอยสนุกไปกับเด็กคนนี้ด้วย ไม่มีครับเชื่อผมสิผมไม่โกหกพระหรอกครับบาป เจ้าเด็กยืนยันขึงขัง เอ้า จะให้ข้าเชื่อก็ว่าไป คนไม่มีแม่มันเป็นยังไง ไหนลองว่ามาสิ คืออย่างนี้ครับ ยายเติมแกเก็บผมมาเลี้ยงครับ แกบอกว่าแกหาบของไปขายที่ทางดินแดงโน่น เจอพ่อของผมพอดีถูกรถชนตายตรงนั้น ขณะที่พ่อผมนั้นอุ้มผมเดินข้ามถนน พ่อผมถูกรถชนตายไปส่วนผมก็กระเด็นไปตกข้างๆคูน้ำแกเป็นคนไปเอาผมขึ้นมาแล้วก็เอาผมมาเลี้ยงตั้งแต่นั่นจนบัดนี้แหละครับ แกบอกว่าผมไม่มีแม่หรอก อ๋อ หลวงตาคลางแบบหน้าจืดอย่างเห็นได้ชัด อย่างนี้นี่ล่ะ แล้วคิดยังไงล่ะถึงจะมาคิดอยู่กับหลวงตา ผมไม่มีบ้านนี่ครับ ก็บ้านยายเติมที่เลี้ยงเองอะอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ข้างวัดมะกอกพญาไทโน่นนะครับ แล้วทำไมไม่อยู่กับยายเติมต่อไปล่ะ ยายเติมแกตายไปสองปีแล้วครับ บ้านก็ขาย เจ้าของใหม่เขาก็ไม่ยอมให้ผมอยู่ด้วยละ เพราะไม่มีเงินมีทองจะให้ค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำ และค่าอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ เจ้าหนูน้อยให้รายละเอียดชีวิตประจำวันต่อไป แล้วก็ยังอธิบายให้หลวงตาฟังว่า อ่านหนังสือพอได้ แต่ไม่เคยผ่านโรงเรียน นับตั้งแต่ยายเติมตาย ลูกๆยายเติมก็ขายบ้านไปแล้ว เขาก็ต้องหาเลี้ยงตัวเอง โดยเที่ยวขอเขากิน เสื้อผ้าก็มีผู้ให้บ้างเป็นบางคราว อย่างชุดที่นุ่งใส่อยู่นี่ก็มีคนซื้อให้ นุ่งห่มมาได้สักสามสี่วันนี้แล้ว ส่วนที่นอนแล้วไม่ต้องห่วง วัดบ้าง สนามหญ้าบ้าง หน้าสถานที่ทำราชการอันเป็นนอกชานหรือว่าหน้าบันไดมั่ง พยานที่ชวนให้เชื่อว่าเป็นจริงก็คือ ตามเนื้อตามตัวของเจ้าเด็กคนนี้และแขนขา มีรอยตุ่มปุ่มปำแสดงว่ายุงมันรุมกัด ทุกๆคืนที่นอนนั้น ถ้าดูไปดูไปเกือบจะไม่ใช่ผิวหนังของคนแล้วจะเป็นตามซอกคอเล็บมือผมเผ้าและฟันฟาง บอกบ่งชัดว่าขาดผู้ใหญ่สนใจใยดี เป็นชีวิตที่มีพ่อมีแม่เป็นเสมือนหนึ่งประตูผ่านเข้ามาสู่โลกเท่านั้น ไม่มีคนอุ้มชู หลวงตาแกนิ่งกวัง พลางสำรวจตรวจรูปพรรณสันฐานของเจ้าเด็กน้อย ในหัวอกรู้สึกว่างฟ้างเหมือนตับไตไส้ปอดนั่น จะถูกล้วงออกไปหมดเบาโหวงชอบกล หลวงตาแกคิดและรู้สึกสะท้อนต่อชีวิตของมนุษย์ ที่เปรียบดังเมล็ดพืชสาทานไม่มีประโยชน์ ยังมีอีกเยอะแยะ คนอย่างนี้ ยังมีอีกเยอะแยะผู้อดอยากยากไร้ ปกติเจ้าหนูน้อยจะเร่ร่อนอยู่แถวพญาไทดินแดงห้วยฝาง แต่ที่ได้มาถึงวัดของหลวงตา ซึ่งนับว่าห่างพอดู ก็เพราะวัดหลวงตามีงานประจำปี เจ็ดวันเจ็ดคืน กลางวันยังไม่มีอะไรสนุก จึงได้เดินเรื่อยมาตามกุฏิมองจากประตูกุฏิกุฏิเห็นหลวงตานั่งขัดพระอยู่องค์เดียวก็เลยขึ้นมาขออยู่ด้วย ตามสายตาของเจ้าหนูที่มองดูท่าทางหลวงตา คงจะนึกว่าง่ายอย่างนั้นเถอะนะ ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับเด็กประเภทนี้มีตัวอย่างพอที่จะยับยั้งความเมตตาได้ ทำนองชาวนากับงูเห่าในนิทานเก่าของอีสปนั่นแหละ หลวงตาจึงไม่ยอมรับการฝากตัวของเจ้าหนุ่มนี้ แม้จะสลดสงสารอยู่บ้างก็ต้องหักใจ พร้อมกับฟักปัจจัยให้ไปกินขนมห้าบาท มันก็เท่านั้นเอง ไม่ยากเลยที่จะลืม เด็กที่จรจัดมาอย่างนี้ มีเหตุผลที่จะลืมกันได้ถมถืดไป คงจะลืมได้สนิทจริงๆถ้าหากไม่เจอเด็กคนนี้เข้าอีกในวันหลัง มันไม่เพียงแค่นั้นเรามาฟังกันต่อไป รุ่งขึ้น ญาติที่ลาดพร้าวส่งรถมารับ ให้หลวงตาไปฉันเพล ประมาณเก้าโมงหลวงตาก็ออกไปรอรถที่บริเวณลานวัด เข้าไปในศาลาที่ใช้เป็นสถานที่อำนวยการของงานประจำปีแห่งวัด เห็นมีมุ้งเก่าๆหลังหนึ่งกางอยู่กลางศาลาการเปรียญ ก็คิดว่าคงจะเป็นคนงานมานอนเฝ้าของของวัด สายมากแล้ว หลวงตาจึงออกเสียงร้องขู่ให้คนนั้นเก็บมุ้งเก็บม่าน แต่ผู้ที่โผล่ออกมาจากมุ้ง ไม่ยักกัดใช่คนงานของวัดดังที่หลวงตาคิด อ้าว เจ้าเบื้อกนี่เอง ทำไมมานอนอยู่นี่ล่ะฮึ หลวงตาถามแบบตวาดตวาด ก็ท่านไม่ให้ผมนอนที่กุฏิของท่านด้วยนี่ครับ มันย้อนเสียงใสแจ๋ว หลวงตาหัวเราะแย่แย่รู้สึกเหมือนถูกตัดพ้ออย่างแรง ทนยืนดูมันเก็บที่นอนหมอนมุ้งรวบรวบกองไว้บนเสื่อขาดขาดแล้วก็ม้วนเสื่อ เตรียมตัวท่าจะเหวี่ยงขึ้นบ่า อ้าวแล้วนั่นจะไปไหนล่ะฮะ หลวงตาถามดุยๆไปอย่างนั้นเอง เอาไปฝากร้านจักรยานครับ มันว่าแล้วก็แบกที่นอนเดินดุยดุยไป หลวงตามองเจ้าเด็กคนนั้นจนลับหายไปในชมรมร้านค้า แล้วหลวงตาก็หันมาคุยกับเพื่อนภิกษุ ถามว่าใครรู้บ้างว่าเจ้าเด็กคนนี้คือใครมาจากไหน เพราะเกิดอยากจะรู้หัวนอนปลายตีนของมันขึ้นมา ไม่มีใครรู้แท้แน่นอน มีแต่พระมหาบรรจง เล่าเรื่องพิเศษของมันให้ฟังว่า มันมานอนอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มงานวัดแล้ว เที่ยวขอสตังเขาได้เท่าไรก็เอามารวมรวมไว้ เมื่อสองสามวันมานี้ ถูกไอ้พวกขี้กัญชามาแย่งเอาไปหมด ตอนหลังพอขอได้อีก เจ้าเด็กคนนี้ไม่กล้าเก็บไว้เองเอาไปฝากยายอุดไว้ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มาช่วยงานวัดนี่แหละ ขณะนั้น มันก็ย้อนกลับมาอีก หลวงตาจึงหันไปถามมันว่าได้ความว่า ถูกไอ้พวกขี้กัญชาบ้ากัญชานำมารุมปล้นเอาไปอีกแล้วอีกสี่สิบบาท เดี๋ยวนี้ฝากไว้ที่เจ๊อุดสามสิบแปดบาท มันตอบฉะฉาน ไม่เห็นมีท่าทางวิปโยคโศกทวินอย่างใดที่ถูกปล้นไปตั้งสี่สิบบาทตามประสาเด็กที่ขอเขา เมื่อหลวงตาลองถามไปว่า เจ้าเอาไปฝากเจ๊อุดเขาไว้นั่นน่ะไม่กลัวเขาจะโกงหรือ มันร้องเอ้ย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร เสร็จกิจที่บ้านลาดพร้าวแล้ว หลวงตาก็เลยไปเทศที่วัดทรงขนอง ลำน้ำนครชัยศรี กลับวัดมาก็ถึงเอาตอนเย็นทีเดียว พอรถผ่านจะเลี้ยวเข้าประตูมองเลยเข้าไปฝั่งแม่น้ำหน้าวัด เห็นคนกลุ่มใหญ่ยืนมุงกันอยู่ที่นั่นและมีพระปะปนอยู่หลายองค์ หลวงตาจึงให้รถวิ่งเลยไปดูเหตุการณ์ ก็เจ้าเด็กคนนั้นอีกแล้ว แต่ขณะนี้มันตายเสียแล้ว อาซิมคนหนึ่งที่อยู่ตึกแถวใกล้ๆกับท่าน้ำ เล่าเรื่องด้วยเสียงเอตโรลั่นว่า เมื่อตอนสายวันนี้ประมาณสักสิบโมง เจ้าเด็กคนนั้นมายืนเล่นอยู่ที่โป๊ะท่าเรือ เอาก้อนหินฟางหม้อดินซึ่งลอยน้ำตุบปองตุบปองมาใบหนึ่ง พอหินมันถูกหม้อดิน หม้อดินก็แตกจมลงน้ำ มีฟันไฟพุ่งพลุงพลุงขึ้นมา เจ้าเด็กคนนี้มันก็วิ่งหนี อีกสักครู่หนึ่งต่อมาก็เห็นเจ้าเด็กคนนี้แหละวิ่งย้อนกลับมาอีก ตรงไปที่โป๊ะท่าเรือ กระโดดลงแม่น้ำแล้วก็ว่ายออกไปว่ายออกไปในที่สุดก็จมน้ำ ตรงที่เดียวกับหม้อใบนั้นจมนั่นแหละ อาซิมเล่าแล้วก็ทำท่าหวาดกลัวแบบขนลุกขนพอง หลวงตาลงจากรถ ขอทางแหวกคนเข้าไปดูศพมันสักหน่อย เจ้าเด็กคนนี้มันนอนหงายอยู่บนฟุตบาท มีแผ่นพลาสติกรองรับร่างมันไว้ คอของมันนี่เอียงไปทางซ้ายใบหน้ายังแสดงความอิ่มเอิบอยู่ดวงตาหลับสนิท ปากเผยอขึ้นคล้ายจะมีรอยยิ้มนิดๆไม่มีใครร้องไห้กับศพของเจ้าหนูน้อยนี่เลย นับว่าเป็นความผิดหวังอย่างร้ายแรงในการตายของมันนี้ เจ้าหน้าที่ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์แห่งหนึ่ง กำลังจัดการกับศพ จะนำไปสุสานไร้ญาติ สักครู่ต่อมาร่างน้อยอันไร้ความหมายก็ถูกรถนำไป ผู้คนทั้งหลายที่ชอบตื่นเต้นกับความวิบัติพลัดพรากของผู้อื่นมาห้อมล้อมอยู่ที่เรียกว่าไทยมุง ก็หมดสนุกแล้วก็แยกย้ายกันไป ส่วนหลวงตาเข้าวัด แต่ไม่ได้เข้าไปเปล่า กลับเก็บเอาเรื่องราวของเจ้าหนูน้อยมาด้วย โดยเฉพาะ รอยยิ้มพิมพ์ใจของมันที่มุมปากที่มันติด ตรึงหัวใจของหลวงตานักหนา ค่ำวันนั้น ณ ศาลาอันเป็นกองอำนวยการซึ่งเป็นที่ โฆษณางานของวัด ท่ามกลางฝูงชนที่หลามไหลกันเข้ามาในวัดมีเสียงพูดของโฆษกประจำงานและร้านค้าตลอดเสียงเพลงที่แผ่ตะโกนดังประชันกันในด้วยเครื่องขยาย หลวงตาเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ประจำกองอำนวยการนั้นด้วย ก็เพื่อความอบอุ่นแก่บรรดาพนักงานซึ่งเขามาช่วยกลากกลำทำงาน แล้วก็ให้การปรึกษาเขาหากมีข้อบกพร่อง แล้วเรื่องของเจ้าหนูน้อยก็ถูกนำมาพูดจากันอีก จากผู้ที่รู้เรื่องของมันดีต่างก็พูดให้ฟัง ราวกับว่าวิญญาณของเจ้าหนูน้อยนี้ต้องการจะทำร้ายแก่ความคิดแห่งหลวงตาฉะนั้น เจ๊อู๊ดบอกว่า เมื่อตอนกลางวัน มีเจ้าภาพมาถวายภัตตาหารเพลพระที่ศาลากองอำนวยการ ก็พอดีเจ้าเด็กคนนี้ที่ตายไปนั่นแหละได้มาขอเงินที่ฝากไว้สามสิบแปดบาท เอาไปซื้อไอศครีมแล้วก็มาแจกคนงานและพร้อมเพื่อนๆ ส่วนหนึ่งมันถวายพระ สำหรับเจอูด ได้กินไอศครีมของมันด้วย ต้องกินเพราะมันขอร้อง กินด้วยความสงสารนั่นแหละ มันขอร้องบอกว่า ช่วยกินของผมสักหน่อยเถอะครับ ต่อไปผมจะไม่มีให้กินนะครับ ส่วนอาจารย์เรียมซึ่งนั่งอยู่ประจำณสถานที่ศาลาประชาอาศาลา สะเดาะประเคราะห์บอกว่า เจ้าหนูน้อยคนนี้มันก็เอาเงินไปใส่บาตรสะเดาะประเคราะห์ด้วย แล้วก็มาขอให้ท่านประพรมน้ำมนต์ให้ ท่านยังได้ซักถามและตักเตือนสั่งสอนไปตั้งหลายคำ แล้วก็ยังมีแม่เมียดแม่เล็กเจ้าปุก ต่างก็เล่าเรื่องที่เข้าใจว่าเป็นลางร้ายและวิจารณ์กันตามความคิดเห็นของตนให้หลวงตาฟังอีก พอสรุปได้ว่า ชวนให้นึกว่า เจ้าหนูน้อยนี่มันทำเหมือนจะตั้งใจไปตายอย่างนั้นแหละ หลวงตาได้ฟังเหตุการณ์จากคำบอกเล่าของคนโน้นคนนี้ แล้วทำให้เห็นรอยยิ้มของมันเด่นอยู่ในอนุสติอีกหลายเท่า มันคงจะยินดีปรีดาก่อนที่มันจะตาย มันคงนึกปลื้มในความดีที่มันได้ทำได้สละเอื้อเฟื้อแก่เพื่อนมนุษย์ ได้ทำบุญแก่พระด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของมันที่ไปขอเงินเขาได้สามสิบแปดบาท มันคงกระหยิ่มยิ้มย่องแล้วก็ตัดสินใจตายในแม่น้ำเจ้าพระยานั่นกระมัง เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย ชีวิตเจ้าจบลงแล้ว เจ้าตั้งใจให้เป็นไปอย่างนั้นหรือ ที่เจ้าได้กระโดดไปสู่อ้อมกอดแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าเจ้าถ้าเจ้าตั้งใจ เจ้าก็มีเหตุผลของเจ้าเหมือนกัน เพราะชีวิตที่เจ้าเป็นอยู่ ไม่มีเขา ไม่มีใครเขาให้ความรักความเอื้ออาทรเยื่อใย อย่างแท้จริงเลย มันจะต่างอะไรกันนัก เมื่อเจ้าอยู่บนผืนดิน ใครเขาไม่ห่วงไม่ใยดี เป็นอย่างนี้เจ้าจึงโดดลงไปสู่สายน้ำ ให้สายน้ำโอบอุ้มเจ้า บนแผ่นผืนธรณีนี้ ไม่มีอ้อมกอดสำหรับเจ้าให้อบอุ่น เจ้าเกิดมาไม่มีความเมตตารอคอยอยู่เลย แม้กระทั่ง วันโน้น เจ้าบายหน้าไปหาพระ ก็คือหลวงตานั่นแหละ เจ้าก็ยังผิดหวัง เจ้าเด็กน้อยเอ่ย บางทีเจ้าอาจจะคิดถูก ที่สู่อ้อมกอดแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา หลวงตารู้สึกเหมือนกับ เป็นผู้ที่จับเด็กอาภัพคนนี้โยนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนั้น มันยากเหลือเกินที่จะคิดว่าตัวเองไม่มีความผิดในการตายของเด็กคนนี้ หากวันนั้นหลวงตาคิดอุ้มชูเลี้ยงมันไว้ ไม่ต้องถึงกับให้ดีเด่นอะไรนักหรอก อย่างเก่ง เลี้ยงพอๆกับหมากับแมวที่อาศัยหลวงตาอยู่นั่น มันก็พอแล้ว จุดจบของชีวิตน้อยๆอนาถาดวงนี้ คงจะไม่ใช่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแน่ เจ้าหนูน้อยเอ๋ย ยามอำลาชีวิตอันแสนเศร้า เจ้ายิ้มเยาะใครหรือ หรือว่า เจ้าปีติในการทำประโยชน์ต่อสังคมในครั้งสุดท้าย ให้ไอศครีมแก่คนนั้นกินคนนี้กิน เงินอีกส่วนหนึ่งถวายพระ เจ้ายิ้มเยาะใคร เจ้ายิ้มปิติหรือ หรือว่ายิ้มเยาะโลก ยิ้มเยาะชีวิต หรือว่ายิ้มเยาะหลวงตาหืม เจ้าหนู ทุกวันนี้ หลวงตา นึกถึงเจ้าเด็กน้อยคนนั้นทีไร ยังคิดว่า ตัวของหลวงตา ก็มีส่วนเป็นจำเลยในครั้งนี้เหมือนกัน จริงหรือไม่ก็ไม่รู้ เพราะหลวงตา ยังวางอุเบกขาไม่ได้ ยังวางเฉยไม่ได้ มันเกาะกินอารมณ์ชอบกล สำหรับ ธรรมคดี ในเรื่องต่างๆ ที่ได้บรรยายมาโดยลำดับนี้ ให้เสียงบรรยายโดย หลวงตากรรมสุทโธแห่งวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง ซึ่ง แต่งโดยแพรเยื่อไม้ สำหรับท่านที่มีความสนใจ ฟังธรรมคดีในแนวนี้ ก็ขอได้ติดตาม ไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธรรมคดีที่แพรเยื่อไม้ ได้ยกหยิบขึ้นมา โดยให้มีหลวงตาเป็นตัวชูโรง พูดแบบภาษาพื้นๆว่าเป็นตัวชูโรงนั้น เป็นการขมวด แง่ความคิดในตอนสุดท้ายให้ผู้ฟังได้คิด แล้วก็เอาไปตีเอาใจความ แต่ละคน ไม่เปิดเผยซึ่งความคิดนั้นให้กระจ่างแจ้งทีเดียว ซึ่งผิดจากธรรมคดีหรือว่าธรรมบรรยายจากผู้อื่นอีกแนวหนึ่ง ฉะนั้น บางที ฟังจนจบแล้ว ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ พอหลายหลายวันเข้าไปแล้วจึงถึงบางอ้อจึงเข้าใจอย่างนี้ก็มี ถ้าฟังหลายๆเที่ยว ก็จะเกิดประโยชน์สะท้อนชีวิตสะท้อนสังคมสะท้อนสภาพ รอบๆตัวเราผู้ฟัง ให้ปรากฏซึ่งคำที่ แพรเยื่อไม้ ท่านแต่งไว้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน สวัสดี